สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับสวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ครับผม มื้อนี้มาใส่ สาวน้อยตกน้ำครับดักกบครับพี่น้อง มาครับมาใส่กันเลยครับเนี่ยทำเลครับแถวนี้แหละครับนะครับ ทำเลกับแถวตรงริมน้ำริมอย่างนี้แหละครับ ไปครับพี่น้อง ใส่กันเลยครับ นี่ครับพี่น้องการใส่ก็ประมาณนี้ครับเรายิบนี่ครับ เช็คตัวนี้ดีๆครับเนี่ยตรงน้องเอากบเอานั่นออกครับมันถึกเนาะ ต้องมัดไว้อย่างดีครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลากบ เวลากบมันเต้นนะพี่น้องเวลากบมันเต้นเข่าครับเอาแง่เต้นนี่เนาะเวลากบมันเต้นเข่ามันเนี่ยครับเห็นปะ เห็นปะครับพี่น้อง เห็นปะ เห็นปะครับสาวน้อยตกน้ำครับเนี่ยครับเวลากบเต้นเข่ากินเงี้ยปุ๊บมันก็ตกลงไปในนี่ครับเนี่ย เห็นปะ ครับไปมาใส่กันเลยครับ ตรงนี้เขากวดดีๆครับ ตรงนี้ใส่ครับ เอียงเอียงหน่อยนึงครับพี่น้องเอาตรงอีก นี่เอียงครับ ต้องเสมอเสมอหน่อย นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็เอาดินครับพี่น้องเอาดินปกปกปกล้อข่างเนี่ยครับให้แน่นเนาะเนี่ยให้แน่นเล็กน้อยครับเนี่ย เวลากบเวลากบเต้นให้มันบดินนะครับ กบเข่าแล้วบดินครับ เอาดินแถวนี้แหละครับพี่น้องกบไว้ นี่ครับ ปกไว้เลย นี่ครับเรียบร้อย ตึงนะครับ แล้วก็มาปั้นตรงนี้ครับพี่น้องปั้นตรงที่เขากบเขายี่มาครับ นะครับ เป็นแปลนครับกบมักเป็นแปลนครับ เอาหญ้าออกครับ แล้วก็ปั้นครับพี่น้อง ปั้นครับ ปั้นให้เรียบครับ นี่ครับ ท่านมีตัวนะครับจังใดก็ได้ครับจังใดก็เข้า นี่ครับปั้นเลยครับ ก็ยังใส่เบ็ดกบเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะว่าครับ ตอนนี้ก็โยเงี้ยใส่ครับ เยียปลาครับนะครับปลา ฟักฟักไม่ต้องละเอียดเป็นไงครับเนี่ยครับ ปลากระเดิดปลาเค็งก็ได้ครับเนี่ยครับ แล้วก็วางเลยครับนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ สมมติมีกบ เอาไอ้เต้นนะครับเต้นเขามากินนี่แล้วก็เอาไอ้ตกไปครับนะครับเห็นปะ เออสาวน้อยตกน้ำครับ ครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมื้อเช้า มาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่ายี่หมานบ่ มื้อเช้ารอชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับ ที่เขาใส่นั่นไว้พี่น้อง สามหลังครับเออสี่หลังครับ บ่ถือครับสามหลังอยู่เนี่ยครับ เหลืออยู่หลังนึงครับพี่น้องอยู่พูนครับเดี๋ยวไปยามกันครับ ไปถือบ่ ไปครับผมไปยามกันเลยครับ สาวน้อยตกน้ำนะครับที่ใส่ไว้ครับผม ไปครับผมไปยามกันเลยสามหลังนี่บ่ถือครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ้งเนาะ ที่ถ่ายแต่หลังที่มันถือให้เบิ้งครับมาดูหลังนั้นนี่ถือบ่ <laughs> ครับผมไปลุ้นกันครับ ครับพี่น้องไป ยามหลังสุดท้ายกันครับ อ้าวพี่น้องผมว่าหลังนี้มีรุ่นครับ เหยื่อหายครับเหยื่อหาย ผมว่าในรุ่นครับเนี่ยครับหลังนี้ครับ สามหลังแรกบ่ถึงเนาะผมว่าหลังนี้มีรุ่นเลยนะครับเนี่ยเนี่ยหายเถอะครับ บ่พลาดแล้วอ่ะ นั่น โอ้สองตัวเลยพี่น้อง โอ้สองตัวเลยครับกบครับ โอ้มันครับมัน โอ้กบนาสองตัวครับผม อ๋อไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่กันนะครับเดี๋ยว ครับผมกับมันแล้วครับ เอาเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวใส่ก่อน ครับโอเคครับพี่น้อง จานเสร็จเรียบร้อยครับ สาวน้อยตกน้ำครับผม ประกบใส่ถุงเรียบร้อยครับ ใส่ซีถือกหลังหนึ่ง แต่ว่าหลังหนึ่งถือกสองตัวครับกับคุ้มอยู่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้กะ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ